ประชาชนเขมรเนี่ยฟังหูไว้สามหูเลย ประชาชนคนไทยเนี่ย ส่วนเรื่องที่ฮุนเซนพูดแล้วมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยเชื่อได้คือเรื่องอะไรก็เรื่องที่มันพูดถึงทักษิณไง พูดถึงเรื่องนักการเมืองไทยไปฟอกเงินบ้านมันไงอันเนี้ยเชื่อได้ เธอดูจริตลูกคุณหนูบ้านรวยเธอว่าจะมีทางออกตรงไหน คุณหนูบ้านรวยไม่หาทางออกให้ประชาชนเลยค่ะประชาชนวันพรุ่งนี้ก็จะชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้ว เพราะฉะนั้นและหลายคนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเพราะว่าการชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเขาไม่ได้เรียกร้องให้เกิดการ เขาไม่ได้เรียกร้องรัฐประหาร เขาไม่ได้เรียกร้องรัฐประหารแต่เขาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารลาออกเพราะว่าถ้าเกิดแพทองธารยังอยู่อย่างนี้ประเทศไทยกับเขมรก็แก้ไขปัญหากันไม่ได้อันนี้ที่อันที่หนึ่งแล้วแพทองธารเนี่ยจะมัดรวมประเทศไทยกับพ่อตัวเองไปสู้กับเขมรเนี่ยไม่ได้อันที่สองส่วนอันที่สามก็คือว่าเรื่องของเขมรเนี่ยไม่มีแพทองธารเนี่ยเราแก้ปัญหาได้ง่ายกว่าไม่ตะขิดตะขวงใจด้วยอันที่สี่เนี่ยแพทองธารช่วยอะไรไม่ได้เกี่ยวกับการที่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงกับชายแดนน่ะ อันที่ห้าสมัยนายกลุงตู่เนี่ยเขาเนี่ยยำเกรงนายกลุงตู่จะตุยและซึ่งก็ไม่สามารถในการที่จะคือเขมรเนี่ยนะเขาเนี่ยนะเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องของเราก็จริงแต่ว่าผู้นำเขมรของเขาเนี่ยนะเขาก็เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะมีอารยะอะไรมากมายนักอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะนำทำแนวลูกทุ่งลูกทุ่งแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแนวลูกทุ่งลูกทุ่งแบบเนี้ยเขาเนี่ยนะจะยำเกรงรัฐบาลที่มีวุฒิภาวะแล้วก็รัฐบาลที่มีของอ่ะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเอาแคนดิเดตคนอื่นขึ้นมาได้แล้วแล้วก็ให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยกลับไปโหวตกันมาใหม่ประชาชนไม่ควรจะต้องมาซวยเพราะว่าเรื่องของนายกรัฐมนตรีแพทองธารต้องไปช่วยพ่อตัวเองอยู่อย่างนี้และไม่ใช่ปล่อยให้นะคะประเทศไทยกลายเป็นตัวประกันให้กับพ่อของแพทองธารอยู่อย่างนี้ไง เธอพอจะเข้าใจใช่ป่ะ5 4 3 2 1กดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดหัวใจ3ดอกมาสิกดหัวใจ3ดอกมากดหัวใจ3ดอกมาถ้าใครเห็นด้วยกับดร.มัลลิกากดหัวใจ3ดอกมาเพื่อเปิดการมองเห็นใน YouTube ทุกคนกำลังอยู่กับดร.มัลลิกาใน YouTube นะคะทุกคน ทุกคนกำลังอยู่กับดร.มัลลิกาใน YouTube ค่ะและถ้าเกิดใครสนใจสินค้าของดร.มัลลิกาใน YouTube นะคะพวกเธอสามารถในการที่จะเข้าไปที่บ้านเขียวหรือว่าเข้าไปในไลน์แอดของ Official ดร.มัลลิกาได้เลยค่ะตอนนี้สินค้าดร.มัลลิกากำลังนะคะมีการทำโปรโมชั่นอยู่จนถึงวันที่2กรกฎาคมค่ะ ใครที่อยากได้กันแดดซื้อ1แถม1ซื้อวันนี้จนถึงวันที่2ยังได้1แถม1อยู่หลังจากวันที่2ไม่มีโปรโมชั่นนี้แล้วนะคะใครอยากซื้อราคาของคุณภาพดีพรีเมียมแล้วก็เป็นสกินแคร์ที่มีคุณหมอดูแลและมีดร.มัลลิกาดูแลไปที่ดร.มัลลิกาสกินแคร์สิคะจัดไปเลยนะคะทุกคน จัดไปค่ะไปที่นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็รวมทั้งไปที่ add ไลน์บ้านเขียวค่ะ add ไลน์บ้านเขียวแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะอย่างทุกเมื่อเชื่อวันต่อเนื่องนะคะทุกคน ไม่ตั้งดร.มัลลิกาช็อปในไลน์อีกร้านหนึ่งดีกว่าแล้วพี่ก็จะให้ไอ้มาไอ้ไบดูค่ะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> แบกจนหลังหัก <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะดร.มัลลิกาเองดร.มัลลิกาคนเดิมเพิ่มเติมคือว่ามาเปิดช่อง YouTube ทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ดร.มัลลิกาแล้วทุกคนช่วยกรุณาไปบอก เขาเรียกว่ากดแชร์เนาะแล้วก็ใครมี TikTok ให้ไปบอกทุกคนใน TikTok ด้วยว่าไปบ้านแดงดร.มัลลิกาที่ช่องมัลลิกาบุญ ช่องมัลลิกาบุญหรือว่าดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์นั่นแหละ เดี๋ยวจะ search ลำบากกันอีก search หายากอีกก็ search ไปที่ดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ถ้าเกิดเราเขียนแค่ดร.มัลลิกาเฉยๆได้ไหมไมค์ มันจะได้ไม่ยาว
จะซ้ำไหมล่ะ
ซ้ำกับคนอื่นเหรอ
เผื่อมีคนอื่นใช้แบบดรมาริกา
ฝนตกกับเธอ สวัสดีทุกคนฉันอยู่ในรถเพราะว่าฝนตกอยู่ ติดตามดร.มัลลิกาทุกช่องทางครับขอบคุณมากค่ะสนุกมากค่ะขอบคุณค่ะขำค่ะ เขาจะมึนๆงงๆไปถึง <laughs> มึงหมายถึงใครมึงหมายถึงนายกหรือมึงหมายถึงคนแบกนายก เขาจะมึนๆงงๆไปถึงไหน สบู่ดำเนี่ยซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนจ้าถ้าจะมาซื้อหนึ่งก้อนไม่ได้ฉันซื้อหนึ่งเธอซื้อหนึ่งก้อนฉันแถมหนึ่งก้อนโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้199 บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ ฉันยกให้ฉันสมทบให้หนึ่งอันเธอซื้อไปหนึ่งแล้วฉันก็ลดราคาให้จาก259เนี่ยเหลือ199แล้วสมทบไปให้อีกหนึ่งเยอะอ่ะฉันน่ะใจดีมากช่วงนี้เพราะว่าฉันดีใจที่ทหารที่สบู่ดำฉันเนี่ยส่งไปแนวชาสบู่ดำฉันเนี่ย พี่ปองขนไป 1,500 ก้อนเอาไปให้ทหารตรงชายแดนเขมรน่ะ
อันนี้เอาเครื่อง
เอาไปให้ทหารเขมรแล้วไม่เอาไปให้ทหารไทยตอนนี้ถึงแล้วตอนนี้เนี่ย ทหารตรงชายแดนของประเทศไทยอ่ะนะทหารไทยตรงชายแดนถูสบู่ดำดร.มัลลิกากันฟึบฟับจ้าเกรงใจไม่กล้าถ่ายมาเดี๋ยวมันจะ เกรงใจนะ จะรีวิวให้เขาถ่ายตอนถูสบู่ดำก็เกรงใจไม่ต้องหรอกน้องใช้ไปเถอะ สบู่ดำดีมากค่ะแก้อาการคันคุณแม่วัย83บอกว่าใช้ดีมากเลยค่ะมันแก้คันแก้ผดแก้ผื่นค่ะโดยเฉพาะผิวของคนแก่นี่ยิ่งแก้ดีเลยค่ะ
ส่งไปแล้วนะ
มันลดสแมนแตนแอนแอนเครื่องเล็กเครื่องเล็ก
ส่งไปในกลุ่ม อยู่ในกลุ่ม
คนอ่ะมาเลยค่ะใครอยากจะได้ตัวไหนของดร.มัลลิกาขออนุญาตเอ้า save แล้วมันมาโอเคตอนนี้ตัวเซรั่มเนี่ยทุกคนดีต้องโปรไฟล์ดำว่ะ ตัวเซรั่มเนี่ยกำลังดีเลยนะจ๊ะกำลังดีเลยไมค์ ตัวเซรั่มนะจ๊ะตัวเซรั่มตัวเซรั่มเซรั่มเลยตัวเซรั่มนี่นะคะทุกคนสแกนไปตรงนี้เลย สแกนไปตรงนี้เลยค่ะ แอด มหาสุขช็อปแอดมหาสุขช็อปนะจ๊ะทุกคนสแกนไปตรงนั้นเลยเสร็จแล้วก็จ่ายตาเสร็จแล้วก็ประสานงานกับทีมงานหลังบ้านนะคะเซรั่มตอนนี้นะคะขวดละ 1,000 ใช่ไหมบาย โปรโมชั่นให้เหลือขวดละ 1,000 ตอนนี้ตอนแรกขวดละ 1,250 ถ้าใครจะซื้อ2ขวดเราลดให้เหลือขวดละ1,000 บาทซื้อ2ขวดแถม1ขวด ตามนั้นเลยจนถึงวันที่2ไปดูโปรโมชั่นในไลน์ก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวทีมงานไลน์เขาจะ save ให้เขาจะนี่ โชคดีนะยังออกประมาณ 30-40 ไอใน YouTube อะเนาะ ไปว่ากันจ้ะให้เกียรติกันเขาเรียกว่าคนเราอะไม่ว่าจะทัศนคติทางการเมืองแตกต่างกันแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเราสามารถแยกแยะได้อะมันก็อยู่ร่วมกันได้สบายๆในสังคม เรื่องที่ฮุนเซนพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พวกเรารู้เรื่องกันหมดอยู่แล้วส่วนเรื่องที่ฮุนเซนโม้เนี่ย มันก็แค่โม้ไปอย่างนั้นแหละไอ้เรื่องบอกว่าอุ้ยขีปนาวุธยิงมาถึงกรุงเทพเนี่ยโอ้โห แค่ทหารกูสามกองพันน่ะแม่งก็ไปยึดพนมเปญมึงได้เหมือนกันอย่าว่าแต่อะไรเลยแค่เอากิฟปิ้นขึ้นเครื่องเดียวอ่ะ ก็ลง ก็ระเบิด ได้ทั้งประเทศแล้ว คือแต่เราไม่เคยทำเราไม่คิดจะทำหรอกใครจะไปทำล่ะเพราะถ้าเกิดว่าระเบิดลงที่บ้านฮุนเซนระเบิดลงที่เขมรคนเขมรก็ต้องอพยพมาอยู่ประเทศไทยอีกก็เหมือนสมัยก่อนไงตอนสมัยเขมรแดงอ่ะไล่ล่าฆ่ากันเยอะแยะมากมายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศเขมรน่ะ บรรดาพวกลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิงคนแก่ต่างๆก็วิ่งหนีมาพึ่งพระบารมีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เราซึ่งไปตั้งนะคะสถานที่สำหรับสภากาชาดไทยเนี่ยไปดูแลอยู่ที่จังหวัดตราดไงตั้ง 3-4-5 แสนคนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ทำอะไรอันตรายพี่น้องประชาชนชาวเขมรหรอกแต่ถ้าเกิดว่า ประเทศข้างบ้านลุกลานมาประเทศใดก็ตามแต่เราก็ต้องเหยียบหัวไม่ตีนไว้เหยียบหัวไม่ตีนไว้ นะแต่ขณะเดียวกันไม่ต้องไปโม้หรอกว่า รถถังสมัยพระเจ้าเหาของฮุนเซนเนี่ยมันจะบุกมาถึงกรุงเทพได้เป็นไปไม่ได้ เข้าใจป่ะ ประเทศไทยไม่ได้ไปทำอะไรผิดนี่ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ไงดังนั้นเนี่ย การที่จะไปโม้บอกว่าอู้ยุทโธปกรณ์ยิงมาถึงกรุงเทพอุ้ยมันขี้โม้โม้ให้ประชาชนมันฟัง ไอสิ่งที่มาถึงกรุงเทพได้เนี่ยมีแค่คนพิการบ้านมันเท่านั้นแหละที่มาขอทานอยู่ในกรุงเทพได้อะแล้วก็ได้ตังค์ไปเยอะด้วยแล้วก็กลับไปสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่ที่ประเทศเขมรน่ะเพราะฉะนั้นประชาชนเขมรเนี่ยฟังหูไว้สามหูเลยประชาชนคนไทยเนี่ย ส่วนเรื่องที่ฮุนเซนพูดแล้วมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยเชื่อได้คือเรื่องอะไรก็เรื่องที่มันพูดถึงทักษิณไง พูดถึงเรื่องนักการเมืองไทยไปฟอกเงินบ้านมันไงอันนี้เนี่ยอันเนี้ยเชื่อได้ แต่ขณะเดียวกันฮุนเซนไม่ใช่สลตะของชีวิตค่ะต่อให้เป็น100ฮุนเซน10ฮุนเซนก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรเนี่ยมันจะแทรกแซงกิจการภายในของประเทศเราดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งเดียวเท่านั้น นะ เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราเนี่ย สิ่งเดียวเท่านั้นที่เราเนี่ย จะสามารถ จัดการได้นั่นก็คือว่าแพทองธารต้องออกไป แพทองธารต้องออกไปมันถึงจะสามารถ นะมันถึงจะสามารถ แก้ไขปัญหาประเทศชาติได้เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดยิ่งมีข้าศึกรุกรานรอบด้านสมมุตินะข้าศึกรุกรานรอบด้านแบบนี้หรือว่าข้าศึกเนี่ย นะเอาครอบครัว เอาประเทศชาติเป็นตัวประกันให้กับอีกครอบครัว แซ่อวยหรือครอบครัวแซ่อวยเอาประเทศชาติเราเป็นตัวประกันสำหรับการไปต่อรองกับฮุนเซนเนี่ยฉันถามก็คือถ้าอย่างนั้นครอบครัวแซ่อวย ก็ละออกจากอำนาจไปซะหรือไม่ก็คือนางแพทองธารก็ออกจากอำนาจไปซะแบบนี้มันถึงจะจบ เธอนึกออกใช่ไหม วันนี้ชอบด็อกเตอร์มากออกรายการกับอาจารย์นิวมากค่ะ ฮุนเซนก็ฟังมาจากบ้านพระอาทิตย์เขาก็เป็น FC บ้านพระอาทิตย์ฮุนเซนฟังภาษาไทยออกจ้ะ ฮุนเซนฟังการเมืองประเทศไทยทุกรอบจ้ะฮุนเซนว่างจ้ะ แดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติจ้ะ ฮุนเซนกินไวน์เนี่ยยังไม่รู้เลยไวน์ขวดไหนราคา 300,000 ไวน์ขวดไหนราคา2 บาท200อ่ะ ฮุนเซนเนี่ยตอนนี้เขาว่างไงลูกเขาเป็นนายกเขาก็เลยว่างแต่ว่าขณะเดียวกันพอว่างปุ๊บเขาก็เป็นสทรประจำประเทศเขมรแค่นั้นแหละเหมือนกับประเทศเราเนี่ยเส้นเอ็นเปื่อยว่างก็เป็นสทรประเทศสทรประเทศเราเธอเรื่องที่ฮุนเซนพูดแล้วฮาที่สุดซึ่งก็เป็นเรื่องเดียวกันกับที่พวกเรารู้เรื่องทั้งประเทศนั่นก็คือว่าไอ้ปอกแขนปอกคอนั่นน่ะชัดเลยเห็นไหมล่ะ ไอ้คนที่ป่วยทิพย์อ่ะซึ่งเราก็รู้ก่อนฮุนเซนป่วยทิพย์แล้วเธอคิดว่าฮุนเซนไม่อ่านข่าวเรื่องนี้หรอฮุนเซนก็อ่านข่าวเหมือนกันว่ามันมีคนป่วยทิพย์ไม่เข้าคุกแล้วก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลชั้น14เนี่ยทั้งหมด3 เดือนน่ะเข้าใจป่ะฮุนเซนก็ดูข่าวประเทศไทยเหมือนกันเข้าใจป่ะฮุนเซนดูไปก็คงขำไปขำขี้แตกไปเหมือนกันแหละฮุนเซนน่ะ เขาดูละครไทยไปเขาติดละครไทย เขาติดละครไทยฮุนเซนเขาติดละครไทยเขาชอบหนังอ้ำพัชราภาเมื่อก่อนชอบหนังละครเรื่องกบสุวนันท์แต่ตั้งแต่ดาวพระศุกร์อ่ะจากนั้นพอชอบกบสุวนันท์ปุ๊บหลังจากกบสุวนันท์มีผัวเนี่ยเขาก็เลิกดูละครช่อง7จากนั้นเขาก็ดูละครอ้ำพัชราภาจากนั้นมาเขาก็ติดละครช่อง3เขาก็เลยรู้หมดเลยพี่หนงพี่หนวงเขารู้จักหมด เขานั่งดูรายการพี่หนงพี่หนวงพี่พอแกถ้าเกิดแกไม่ตื่นเช้ารายการสรยุทธ์เนี่ยแกตื่นไม่ทันเพราะว่าแกเมาวายตื่นสาย แกตื่นบ่ายเสร็จแล้วก็มาดูรายการพี่หน่วงเลยแกติดละครช่อง3